ที่ชกกับหยกสยามนะครับ
งานผ้าไหม เขาสลินได้ไปไหมครับ โอ้มวยดีมากเลย
เขากิน
วันที่16นี่
สุรินทร์นี่โอเค
เขาสลินนั่นแหละงานผ้าไหมที่เล่าให้เคยเล่าให้ฟังกันนะ
มวยเขาจะอีกระดับหนึ่ง
โอ้ระดับคู่เอกเป็นจะเป็นคู่เลย
สุรินทร์นี่
เพชรกลางนาก็ไป
แล้ว คือเขาจัด ชมอย่างไปตัดสินอยู่ตรง บ้านอะไรบ้านสองคลองอะไรนะบัวบ้านบัวขาวอะสุรินทร์นะครับ
อ๋อ
บัตร100นะคน โอ้เยอะมากเลยพันกว่าคน
อันนี้ดูฟรีด้วย
นะครับบนเวทีไปกลับที่
อยู่
40,000 นะครับมุมแดงนี่ทางด้านของ
ที่ว่าการ เขาสุรินทร์
มันไม่ต้องทอนง่ายดีครับ
ช้างศึกวินอุบลหรือว่าไอ้เจ้าตีเล็กเดิมนะครับ น้ำเงินนี่ทางด้านของลีโอจัง สิทธิ์สารวัตรเดชครับ คู่นี้ 40,000 นะครับอาจารย์วรกิจ จันทราพรนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่พิเศษนะครับ เพชรมงคลลูก พรสวรรค์กับติวเตอร์สิทธิ์ไผ่สีทองนะครับ มวยต้องบอกว่าเป็นมวยยักษ์ครับมวยยักษ์ครับ มวยยักษ์ครับแดงช้างศึก น้ำเงินนี่ลีโอจังครับ โอ้คู่นี้ 40,000 นะฮือฮาเลยทีเดียวนะครับ เอาครับแดงนี่สังกัดของโปรโมเตอร์วินจักรนะครับ เอาทีเลี้ยงไม่ขึ้นนะ ดูครับ แม่ดูครับ ช้างศึกเอาเสียบคืนครับ โอ้โหดูครับ แม่คู่นี้นี่ ต้องดูครับ 40,000 40,000 40,000เอา แดงนี่ช้างศึก น้ำเงินลีโอจังครับ แดงนี่ซ้อมอยู่กับ ค่ายยิมอุบลนะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับ19มังกรครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทีมงาน ท่าน ทวีชัยเครือคุณนะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโนนคูนนะครับ วันนี้จัดมวยดีครับ ให้กับ พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยนอกจากจะมีทางโนนคูนนี่ทางฝั่งอุบล แล้วก็มาอีกหลายๆพื้นที่ครับ โอ้โหดูครับช้างศึกทะเลาะครับ ช้างศึกนี่แดงครับลีโอจังในน้ำเงินนะครับ ดู น้ำหนักนี่ช้างศึกน่าจะเยอะกว่าเลยครับโอ้ยศอกครับ โอ้ย เอา แหววในทางปุ๋ยนกปากห่างครับ คลินิกหมอสุทัศน์ที่ก็มาครับ ปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยนกปากห่าง ทีมงานคลินิกพี่หมอสุทัศน์การแพทย์ไม่ต้องห่วงละคุยนอกสังเวียน พี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับพี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับ พี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นมานี่กรรมการจะยุตินะครับจะหยุดเกมเบรกเกมนะครับ เกมจะไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ที่ช้างศึกนะครับนี่คือศึก ถวายศาลปู่ตาวัดม่วงเปบวกพักยก2ประเจ็ดการกุศลประทับภาพยนตร์นะครับ13 กุมภาพันธ์นะครับ ที่บ้านม่วงเป ตำบลหนองกุ้งครับนี่นนคูณศรีสะเกษครับ โอ้ยช้างศึก แดงครับอ้าวลีโอจัง โอ้ อ้าวหมดยก ที่หนึ่งครับ วันนี้ทางทีมงาน พักยก77นี่ @PAKYOK 77รวมไลฟ์สดด้วยนะครับ คู่ต่อไปจะเป็น เพชรมงคลลูกพรสวรรค์กับ ติวเตอร์ สิทธิ์ไผ่สีทองนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ขุนเดชนะครับนี่สอฟ้าเจริญฟาร์มกับสะเดาทองลูกม่วงเป แล้วก็มาที่ใบเฟิร์นกับตะวันฉาย ไปต่อที่เพชรใหม่กับวลีลักษณ์ เพชรเพทายตั้น หลังจากนั้นก็จะเป็นเพชรนารีกับน้องออนนะครับ แล้วก็จะไปที่พลอยฟ้าพักยก287กับน้องนิวเม็ดดำมวยไทยนะครับ15เพชรพันล้านรวมพลัง2023กับเพชรทองเม็ดดำมวยไทยเอาตามนี้ก่อนนะครับ ดูครับคู่นี้มวยยักษ์มวยใหญ่ครับ มาดูครับยกสองครับ นี่อาจารย์วรกิจจันทราพรนะครับ คู่นี้นี่ถือว่าทุกสายตานี่จดจ้องที่บนเวทีเลยครับ แดงกระพุกระเพาะขี่เงี้ยเลย ดูครับ อ้าวไอ้เจ้าตีเล็บเดิมเลยครับ มาแล้วครับลีโอ ก้านคอครับ ว่าแต่ว่าแกเฉยครับช้างศึกครับ มันก็อยู่ไหนวะ ช้างศึกช้างศึกมาประเภท โอ้ยโดดฟันศอกครับลีโอจัง โอ้แกกระชากเม็ดนี้ดอกนี้ครับ ช้างศึก มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับช้างศึก โดนครับโดนเข่าครับลีโอจัง อ้าวดูครับแข้งขวา โอ้ดูครับช้างศึก โอ้ พ่อหมอแดงคือ ถุงลมนิรภัยแห้งเว้ย โอ้ย มันฆ่าท้อง อ้าวแต่ว่าแกพยายามใช้ศอกครับ โอ้โห ดูครับช้างศึกครับศอกครับ โอ้โหของแท้ของแท้จากเดชอุดม โอ้ ย ไอ้บ่ใบไม้ร่วงแล้วบ่ ช้างศึก โอ้ยช้างศึก อีกแล้วมาอีกแล้วครับ40,000ครับ โอ้โหลีโอจัง อ้าวยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับลีโอจังยังอยู่ครับที่ยกที่สองครับ วันนี้อาจารย์เฉลิมพรเติมดีครับมารวมไลฟ์สดครับ ผู้สำคัญชิง40,000ครับ โอ้ย โอ้ยข้อหายข้อหาย ข้อหาย เอาน้ำลายเดียวแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยบ่ยัง40,000บ่ยังแค่ท่าน โอ้ โอ้เก่าครับช้างศึกโอ้ยไม่ซ้ำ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  เบิ่งเด้ออาจารย์เบิ่งเด้อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อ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  นี่ขนาดมันพอท่านได้เต็มนี่ วัดค่าคง เรียบร้อย โอ้ตีเล็กที่เห็นคักแล้วว่าตีเล็ก ตีเล็ก เห็นคักแล้วเว้ย โอ้ยดูเบิ่งทองมันได้ละพี่น้องให้บ่ถุงลมนิรภัย โอ้ ชูไปที่มุมแดงนะครับจบยกที่3นะครับ